สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น deck ใหม่ประจำรอบที่ 2 ของเดือนกรกฎานะ อันนี้ก็เป็น deck Yubel ครับ deck ที่เพิ่งมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะ อันนี้ก็จะจัดเป็นที่มีตัวเปิดหลายตัวครับ ตัวเปิดก็จะเป็นดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็ไอบีฮอกกิ้งนี่ก็เปิดได้ครับ แล้วก็เวทนี่ก็เปิดได้เหมือนกัน เป็นแบบเทียบเล่นมีท่าหลายท่านะ แล้วก็มีร่าง 3 ด้วยเพื่อความเท่นะ เราเล่น Yubel ต้องใส่ 3 ร่างเลย ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นล็อกเบิร์ดนะ ตัวนี้ที่มันเหลือครับก็เลยใส่ล็อกเบิร์ดมาเพราะล็อกเบิร์ดมันเผื่อสู้กันเองได้ด้วยใช่ไหมแล้วเราก็มีเป็นชี้ดาบด้วยเผื่อได้ชี้ล็อกเบิร์ดนะ เพราะถ้าเกิด deck เราโดนมันก็จะลำบากครับ ถัดมาก็เป็น Chaos Summoning Beast ครับ ตัวนี้ไม่ได้อะไรครับ ใส่มาเพื่อแค่ให้ IB Hawking นะครับ search ขึ้นมาแล้วก็ normal ซ้ำใช่ลงไป แล้วก็สั่งลิงก์เป็น ตัวยามะก็ได้อะไรวะนี้ ถัดมาครับเป็นตัวเปิดหลักเลยนะ ตัวนี้เก่งมากๆครับ ไอตัวดอกบัวนะซัมซาระดีโลตัสครับ ใบนี้บอกว่าเราสามารถสั่ง tribute การ์ดใบนี้ สั่ง special มอนยูเบลหนึ่งตัวจาก deck เลยนะ ซึ่งปกติจะเป็นคนนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็เพจถัดมาครับ ในช่วง ไอ turn ฝั่งข้ามครับ ถ้าเกิดมี effect monster ประกาศสั่งใช้งานครับ ในขณะที่เรา control มอนยูเบลอยู่ครับ ก็คือพวกเพื่อนๆมันเนี่ยใครก็ได้นะ เราจะสามารถสั่ง tribute การ์ดใบนี้ครับ เปลี่ยนเอฟเฟกที่เขาใช้ครับ เป็นทำลาย monster ยูเบลหนึ่งตัวบนสนามนะ ก็คือถ้าเกิดทำลายยูเบลเงี้ยยูเบลมันก็ได้แบบเปลี่ยนร่างใช่ปะล่ะ มันก็จะเท่ากับเป็นหนึ่งใน gauge นะ ถัดมาก็เป็นมัมมี่ครับ คนที่บอกว่าถ้าเกิดเรา control มอนมาน่ะ เราสามารถสั่ง special มันจากมือได้ครับ เป็น speed 2นะ special เสร็จปุ๊บ สามารถสั่งทำลายยูเบลหนึ่งตัว หรือว่า monster ที่มียูเบลอยู่ในเทคนะ แต่ว่าเป็น you can ครับ เรา special เฉยๆไม่ต้องทำลายก็ได้นะ แล้วแต่กรณีแล้วแต่ combo เลย แล้วก็ให้ถัดมาครับ เราสามารถสั่งรีมูฟการ์ดใบนี้จากหลุม special มอนมาหนึ่งตัวที่พลัง 00 ครับ จากมือหรือหลุมได้ ก็พวกยูเบลเนี่ยมันจะ 00 หมดเลยใช่ป่ะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ 00 ครับ ใส่เป็นแบบ 00 มาเกือบหมดเลยนะ น่าจะเกือบทุกตัว 00 ก็ชุบได้ครับ ก็ประมาณนี้ ถัดไปก็เป็น แม็กซี่นะ เพราะว่า hand trap ก็ใส่เป็นเซตมาตรฐานครับ แม็กซี่อุระระอิมเปอร์ชินิวชิดาบนะ แล้วก็มีเป็นล็อกเบิร์มาช่วย ถัดมาก็เป็นดาร์บีฮอกกิ้งบีครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดนะ บอกว่าถ้าเกิดการ์ดเป็น normal มาครับ เราจะสามารถ search พวกยูเรียฮาร์มอนลาเปียวแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใช่ป่ะ มันจะสามารถ search พวกการ์ดที่มีตัวพวกนั้นครับอยู่ในเทคได้ ในที่นี้ก็คือสปริตเกตครับ เนี่ยมีเทคพวกไอ้นี่นะอูเรียฮาร์มอนลาเปียวเงี้ยเอาขึ้นมือได้ เสร็จปุ๊บ เราจะสามารถ normal summon ซ้ำได้ทีนึงครับ normal มอนพลัง00นะซ้ำได้ทีหนึ่งก็คือถ้าเกิดมีมันอยู่เงี้ย เราก็จะลงพวกดอกบัวได้นะ normal ซ้ำแล้วก็เล่นต่อเงี้ยเป็น combo ก็แค่นี้ไม่น่ามีอะไรถัดไปก็เป็นอุราครับ แล้วก็เป็น หมาแดงครับ ใส่หมาแดงหมาฟ้านะ เอาไว้เล่นเป็นตัวนี้ด้วย คิงซีซ่าครับ เก่งๆเลย คนที่บอกว่าในช่วง main phase ครับ ถ้าการ์ดไม่อยู่บนมือ speed 2สามารถทำลายมอนมาหนึ่งตัว หรือว่าการ์ดเซตที่เรามีอยู่ครับทำลายทิ้งได้ทำลายเสร็จปุ๊บ special มันออกมา แล้วก็เทมาครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุม สามารถเอาเวทกับดัก Unchained ครับมาเซตจาก deck ได้เลย ถัดมาก็เป็นหมาฟ้าครับ เราสามารถชี้การ์ดหนึ่งใบที่เราควบคุมอยู่ครับทำลายทิ้ง แล้วก็ทำลายการ์ดเวทกับดักหนึ่งใบบนสนามได้ เอฟเฟกเนี่ยครับมันไม่เหมือนหมาแดงนะ หมาแดงมันใช้จากมือได้ใช่ไหมแต่ว่าหมาฟ้า ตัวมันจะต้องอยู่บนบอร์ดครับ ซึ่งเอฟเฟกนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ที่ใช้จริงคือข้างล่างนะ ถ้าการ์ดไม่อยู่ในหลุมครับ สามารถชี้มอนมาหนึ่งตัว หรือว่าการ์ดเซตครับทำลายทิ้ง แล้วก็ special มันขึ้นมาได้ ก็คือทำลายยูเบลใช่ไหมยูเบลมันก็งอกมาเยอะแยะเลย หรือว่าทำลายเป็นใครเดียเป็นหมาแดงก็ได้หมาแดงตกหลุมก็ได้กับดักมาเซตใช่ไหมล่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรก็ประมาณนี้ถัดไปก็เป็นยูเบลครับร่างต้นนะใส่มาตัวเดียวครับ เพราะมันไม่ค่อยเก่งอ่ะ แล้วมัน special ได้ด้วย แล้วเราก็วนกลับไปใช้ใหม่ได้เรื่อยๆด้วย ใบบอกว่าจะไม่ถูกทำลายด้วย battle ครับ แล้วก็เราจะไม่ take damage ด้วย ก็คือถ้าเกิดโดนตีมาเงี้ย มันก็จะไม่ถูกทำลาย แล้วเราก็จะไม่เจ็บ damage ด้วย แล้วก็เอฟเฟกบอกว่าในช่วง damage calculation ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าตั้งตีอยู่ครับ เป็นเป้าโจมตี ก็คือถ้าฝั่งข้ามตีมันเข้ามาเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครตีเข้ามาหรอกมั้ง จะทำ damage ให้ฝั่งข้ามครับ เท่ากับพลังโจมตีของตัวที่ตีเข้ามา ก็สมมติเขาวายตีใส่ยูเบลเนี่ยเขาก็เจ็บ 3,000 เลย แล้วเราไม่เจ็บนะ เอฟเฟกต์ถัดมาครับบอกว่าในช่วง end phase ครับ tribute มอนอื่น 1 ตัว หรือว่าทำลายการ์ดใบนี้ครับ มันก็เป็นเอฟเฟกของพวกมันนั่นแหละ ก็ถ้าเกิดมันอยู่ตัวเดียวก็คือทำลายทิ้งอะไรอย่างนี้แล้วมันก็แบบไม่ได้เลยขึ้นมาเลย เทคสุดท้ายครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายนอกจากเอฟเฟกของตัวเองครับ ก็คือไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกอันเนี้ยที่ว่าทำลายตัวเองครับ จะสามารถ special ยูเบลเทเลอร์ Incarnate ครับ ก็คือร่าง2นะ ออกมาจากมือ deck หลุมได้เลย ใช่ไหมเนี่ยจากมือ deck หลุมนะ ก็คือ special ร่าง2นั่นแหละ ถัดมาก็เป็น Spirit of Yubel ครับ ตัวที่ใส่3ไปนะ SR ด้วย เก่งสุดๆ ไม่สามารถถูกทำลายด้วย battle ครับ แล้วก็ไม่ take damage ครับ มันก็เป็นยูเบลนะ เอฟเฟกเหมือนกัน เทคถัดมาครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายสามารถสั่ง special ยูเบล1ตัวที่อยู่ใน remove zone หรืออยู่ในมือ deck หลุมได้ ก็คือ special ยูเบลร่างต้นเนี่ยจากทุกที่เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิด monster ฝั่งข้ามครับประกาศโจมตี เราสามารถสั่ง special การ์ดใบนี้จากมือได้ครับ ก็ special ปุ๊บจ้ะถ้าเกิดมันก็ไม่ตายใน battle อยู่แล้วครับ เราก็ special ไปรับ damage ชิวๆเลย แล้วก็เทคสุดท้ายครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ special ครับ เราสามารถ search เวทกับดักที่ติดชื่อยูเบลครับ เลือกได้นะว่าจะเอาขึ้นมือหรือจะเซตลงไปเลย ก็แล้วแต่เลือกแหละ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้นี่นะ Nightmare Pain ครับ เป็นใบหลักที่จะ search เลย ถัดไปครับก็เป็นยูเบลนะร่าง2ครับ ต้อง special จากยูเบลเท่านั้นนะ ไม่ถูกทำลายด้วย battle ครับ แล้วก็ไม่ take damage ครับ เพราะเป็นยูเบลนะ แล้วก็ก่อนช่วง damage calculation ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าตั้งตีอยู่ เป็นเป้าโจมตีครับ ก็ยิง life ฝั่งข้ามเท่ากับพลังของมอนที่ตีเข้ามา เอฟเฟกต์ถัดมาครับ turn ละครั้งในช่วง end phase ของเรานะทำลาย monster ตัวอื่นทุกตัวบนสนามเลยก็คือแบบเป็นล้างบอร์ดนั่นแหละยกเว้นตัวมันเองนะ แล้วก็เทคสุดท้ายครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่ออกจากสนามไปไหนก็ได้นะ สามารถสั่ง special ยูเบล Ultimate Nightmare ครับ ก็คือร่าง3ออกมาจากมือ deck หลุมใช่ไหมจากมือ deck หลุมนะ ก็ special ร่าง3แหละ ถัดมาก็เป็นตัวสุดท้ายนะร่าง 3 ครับ ไม่สามารถ normal summon หรือเซตได้ต้อง special ด้วยเอฟเฟกของ Terror Incarnate ครับ ก็คือ special จากร่าง 2 เท่านั้นนะ ไม่ถูกทำลายด้วย battle ครับ แล้วก็ไม่โดน damage จาก battle ที่เกิดกับการ์ดใบนี้ เอฟเฟกบอกว่าในช่วงจบ damage step ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่ตั้งตีอยู่ครับ สู้กับมอนฝั่งข้าม ยิง life ฝั่งข้าม เท่ากับพลังตัวที่สู้ด้วยเลย ก็คือไอ้พวกตัวพวกนี้ครับ มันจะต้องโดนเขาตีเข้ามาใช่ไหมพอไปร่าง3ครับ เราตีออกไปได้แล้ว ตีปุ๊บก็ยิง life ฝั่งข้ามเท่ากับพลังเลย อะไรประมาณนี้ แล้วยิ่งมาคู่กับไอ้นี่ครับ Nightmare Pain นี่แบบยิงแรงมากๆนะ ถัดไปครับก็จะเป็น One for One นะ เพราะว่า deck เราครับมันมีตัวเริ่มที่ไอตัวดอกไม้ใช่ไหมก็ทิ้งมือหนึ่งใบครับ special หนึ่งดาวก็ special ดอกไม้มา แล้วดอกไม้ก็ tribute เรียกยูเบลเล่นต่อยาวๆ แล้วก็ถัดมาครับเป็นฟิลครับฟิลเก่งมากๆนะ เป็น one card combo เหมือนกันใบบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ activate ครับ สามารถ search มอนมารหนึ่งตัวที่พลัง00ครับจาก deck เลือกได้ครับว่าจะทำลายทิ้งหรือเอาขึ้นมือครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะ search เป็นดอกไม้นะ เอาขึ้นมือครับ หรือว่าบางกรณีก็อาจจะ search เป็น Beacocking Beast ก็ได้ เทถัดมาครับ turn ละครั้งถ้าเกิด monster ยูเบลที่หงายหน้าอยู่บนสนามออกจากสนามครับ สามารถเอา monster ยูเบลหนึ่งตัวครับที่อยู่จาก deck ในหลุมหรือใน remove zone ครับ ที่ดาวมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวเมื่อตะกี้ครับหนึ่งนะ สมมุติว่าไอ้นี่ละกันยูเบล10ดาวครับ ออกจากสนามจ้ะ effect field จะขึ้นครับ เราจะสามารถ search มอนยูเบลที่ดาวมากกว่า1ครับ ก็คือร่าง2ครับ11ดาวนะ เอาขึ้นมือ เอาขึ้นมือเสร็จปุ๊บ สามารถสั่ง special ครับ โดยไม่สนเงื่อนไขนะ ซึ่งไอ้เงื่อนไขนี้บอกว่าห้ามลงนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเอาขึ้นมือด้วยท่านี้ครับ ก็จะลงได้เลย ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็แค่เอาขึ้นมือใช่ special เสร็จปุ๊บก็เอาไปลิงก์ต่อเล่นต่อยาวๆ ถัดไปก็เป็นไอ้ Spirit Gate ครับใบนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ activate ครับ สามารถ search พวกอูเลียฮาร์มอนลาเปียลครับ หรือ monster ที่มีชื่ออยู่ในเทคครับ ซึ่งก็คือไอ้นี่ Dark Beacocking Beast นะ เอาขึ้นมือได้ เทคถัดมาสามารถทิ้งมือหนึ่งใบครับ special มอนมาหนึ่งตัวที่พลัง00จากหลุมได้ ก็คือทิ้งมือชุบนั่นแหละ เทคสุดท้ายครับมันบอกว่า turn ละครั้งครับ ถ้าเรา control มอนเลเวล10ครับ ซึ่งก็คือยูเบลนะยูเบลเลเวล10ครับ เราสามารถกดใช้ปุ๊บ เก็บเวทต่อเนื่องครับ จากหลุมขึ้นมือได้ เวทต่อเนื่องเราก็มีแค่ไอ้นี่ใบเดียวนะ ซึ่งไอ้นี่เป็นเป้าครับ ถ้าเกิดมันแบบโดนจิ้มพังไปเงี้ยเราก็เก็บมาใช้ใหม่ได้อะไรอย่างนี้ ที่เหลือก็ไม่มีละถัดไปครับเป็น Nightmare Pain ครับ ใบนี้เก่งมากๆนะ มันบอกว่าในช่วง main phase ครับ เราสามารถสั่งทำลายมอนมืดหนึ่งตัว ที่อยู่บนมือหรือหงายหน้าอยู่บนสนาม ถ้าทำเสร็จปุ๊บ search ยูเบลหนึ่งตัวขึ้นมือ หรือว่าการ์ดที่มียูเบลอยู่ในเทคครับ จาก deck ขึ้นมือได้นะ นอกจาก Nightmare Pain ก็คือ search พวกไอ้นี่แหละ พวกยูเบลอะไรพวกนี้ขึ้นมือได้นะมาเล่นต่อ เทคถัดมาครับมันบอกว่าถ้าเกิดเรา control ยูเบลอยู่เงี้ยฝ่ายตรงข้ามจะต้องตีเข้ามานะครับเหมือนบังคับตีอ่ะถ้าเกิดทำได้ถ้าเกิดมีมอนตั้งตีกี่ตัวเงี้ยก็คือบังคับตีใส่ยูเบลเลย แล้วก็เอฟเฟกของยูเบลก็เราก็จะไม่เจ็บ damage ใช่ไหมแล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายครับเป็นทีเด็ดนะใบบอกว่า เอฟเฟกที่เกิดกับยูเบลครับมันจะไปขึ้นที่ฝั่งข้ามนะซึ่งก็คือมันศูนย์ใช่ไหมถ้าฝั่งข้ามตีเข้ามาด้วยเอฟเฟกที่บังคับตีเงี้ยสมมติเป็นบูอายตีเข้ามาเงี้ยฝั่งข้ามก็เจ็บ 3,000 เลย แล้วก็ถ้าเกิดตัวที่สู้ด้วยครับเป็นตัวใหญ่ครับจะยิงแบบยิง 3,000 จากเอฟเฟกของไอ้ Nightmare Play ครับแล้วก็ยิง 3,000 จากเอฟเฟกของมันเลยนะก็คือจะยิงแรงมากๆแต่ว่า เอาแค่บังคับเขาตีใส่ยูเบลแค่นี้ก็เก่งมากๆกันนะ ถัดมาก็เป็นชี้นิ้วชี้ดาบครับเอาไว้ช่วยให้เราสำเร็จนะแล้วก็เป็นอิมเปอร์ครับ ใบสุดท้ายก็เป็น Escape ครับก็เป็นแบบพวกกระดาษ Unchained แหละชี้ Unchained หนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่แล้วก็การ์ดหนึ่งใบบนสนามทำลายทิ้งได้ แล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ที่เซตอยู่ครับถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกสามารถสั่ง special มอน Unchained หนึ่งใบจาก deck ได้ก็เอามาเล่นแค่นี้แหละ main deck ก็จะประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวไปดู extra deck ต่อครับ extra deck ก็ใบแรกครับเป็น Phantom of Yubel นะตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลย ฟิวชั่นโดยการใช้ monster Yubel 1ตัว แล้วก็มอนมัน1ตัวที่พลัง0 0ครับ จะต้องฟิวชั่นมาโดยการเอาวัตถุดิบครับ จากในมือสนามหรือในหลุม เอากลับเข้า deck ได้ แล้วก็ฟิวชั่นออกมาก็เหมือนว่ายัดนั่นแหละยัดของแล้วก็ฟิวชั่นออกมาเป็น contact fusion นะ ไม่ถูกทำลายด้วย battle ครับ แล้วก็ไม่ take damage แล้วก็เทคมาครับมันบอกว่าถ้าฝั่งข้าม activate effect มอนครับ เราสามารถ tribute การ์ดใบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกของมอนตัวเมื่อตะกี้ครับ เป็นสั่งทำลายยูเบล1ตัวจากมือ deck หรือบนสนามได้ ก็เหมือนว่าเป็น negate คล้ายๆ negate negate เสร็จปุ๊บก็สั่งทำลายยูเบลใช่ยูเบลถูกทำลายก็ special ยูเบลออกมาอีกอะไรเยอะๆอะไรอย่างนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ถัดมาตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ บอกว่าฟิวชั่นครับโดยการใช้ยูเบล monster ครับกับมอนเอฟเฟกหนึ่งตัวเลย จริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ super fusion มาใช่ไหมเพราะว่า เคยลองเล่นแล้วครับ มันไม่ค่อย work นะ super fusion มันแบบค่อนข้าง fix ไปหน่อย จริงๆ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เพราะว่าเรียกไม่ได้ครับ ก็ช่างมันแล้วกัน ถามก็เป็นเบทิสครับ เป็น 66 นะเพราะมีคู่นี้มาแดงมาฟ้า ถอดหนึ่งไส้ครับ โม่มอนหนึ่งใบลงหลุมได้ ใช้เฟกแค่นี้นะ โม่ลงหลุมก็โม่เป็นดอกไม้ฮะแล้วก็เล่นต่อ ถามว่าก็เป็น DDD ครับ คนนี้ก็มอนมาครับ 6 ดาว 2 ตัว ถ้าเกิดมีเวทกับดักหรือ monster effect ที่มีผลในการ special มอนครับ ถอดหนึ่งไส้ negate ได้ เอฟเฟกไม่ once per turn นะ ก็คือ negate ได้ 2 ทีเลย เก่งมากๆตัวนี้ แล้วก็เป็นอาบิลาครับอาบิลาก็ใส่มาแบบว่าโดนใบอย่างเงี้ย ลงมาปุ๊บแล้วโดนเวเลอร์แล้วก็ลิงก์ทิ้งไปจะได้แบบ ได้ใช้ได้นะ ถัดไปก็เป็นโซฟเลครับ ในช่วง turn ฝั่งข้ามครับ speed 2สามารถชี้ มอนหงายที่ special มาของฝั่งข้ามหนึ่งตัวครับ สั่งลิงก์เลยนะ ลิงก์ตัวมันคู่กับตัวที่ชี้ครับ ออกเป็นมอนมืด ซึ่งปกติก็จะออกเป็นลิตเติ้ลไนท์ครับ การลิตเติ้ลไนท์ลงปุ๊บก็ได้รีมูฟหนึ่งใบนะ ก็เป็นการเคลียร์มอนสองใบเลย ถัดมาครับก็เป็นคอชีฟนะ คอชีฟก็จะใช้ได้แค่เทค ที่ฟิวชั่นครับ ถ้ามีมอนฟิวชั่นลงที่ช่องที่มันชี้อยู่ครับ สามารถชุบมอนเลเวล4ต่ำกว่าจากหลุมได้ ก็ใช้แค่นี้แหละ ก็ชุบพวกนี้มาแล้วก็ลิงก์ต่อ อันนี้ก็เป็นนักข่าวครับ นักข่าวก็ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ชุบมารจากหลุมได้ แล้วก็ถ้าเกิดมอนมารจะถูกทำลายครับ ก็ tribute มันการทำลายได้อะไรแบบนี้ให้มันทำลายแทน ถัดไปครับเป็น Super Producer ครับ คนที่บอกว่าในช่วง main phase ครับ speed 2นะ สามารถชี้การ์ดหงายของเราหนึ่งใบทำลายทิ้งได้ ก็ทำลายพวกยูเบลเพื่อเรียกตัวอื่นออกมานั่นแหละ ส่วนพวกเทคข้างล่างครับ มันก็ไม่สำคัญนะ เพราะว่ามันเป็น text ของพวก Abyss Actor นะ แค่เอามาจิ้มเฉยก็เก่งละ ถัดไปก็เป็นยามาครับ ถ้าการ์ดใบนี้ special มาสามารถ search monster Unchained หนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหมาแดงนะ หรือเป็นหมาฟ้าก็ได้แล้วแต่จังหวะ เทคถัดมาครับ ถ้าเกิดการ์ดที่เราควบคุมอยู่ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในหลุม สามารถรีมูฟมัน แล้วก็ชุบมอนมันหนึ่งตัวจากหลุมได้ ชุบเสร็จปุ๊บทำลายการ์ดหนึ่งใบที่เราควบคุมอยู่ครับ ตรงนี้เป็น you can นะ ไม่ต้องยิงก็ได้ แล้วก็ใคร Little Knight นะ Little Knight สุดแข็งแกร่งครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะ ถัดไปก็เป็น Knightmare Gryphon ครับ มันจะมีท่ายาวอยู่นะ ท่าที่แบบว่าเล่นเป็น Knightmare Gryphon นี่แหละ มันบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ลิงมาครับ เราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็เก็บเวทกับดักหนึ่งใบที่อยู่ในหลุมครับ เอามาเซตได้นะ ก็เป็นวนของ แต่เราไม่ต้องทิ้งก็ได้นะ แล้วแต่ครับเผื่อใบนี้มันโดนจิ้มใช่แล้วก็มาเซตได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมัน co-link อะครับ ซึ่งถ้าปกติครับมันจะออกมากับนักข่าวใช่ไหมนักข่าวอยู่ข้างบน แล้วก็กิฟฟอนอยู่ข้างล่างครับ พอมี co-link ปุ๊บเราได้โจทย์หนึ่งด้วยนะ ก็เป็นการแบบเพิ่มมืออะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่าเทคที่สำคัญครับคือเทคล่างนะ monster ที่ special มาครับ ทั้งสองฝ่ายนะ จะไม่สามารถใช้เฟกได้ครับ นอกจากมันจะโดนลิงก์อยู่ ก็คือฝั่งข้ามถ้าเกิด special มอนมาเงี้ยแล้วไม่มีใครลิงก์อยู่ครับ ก็ใช้เฟกไม่ได้นะ ก็จะนิ่งๆไปเลย ก็เหมือนเป็น skill drain นั่นแหละ ถัดไปก็เป็นอโพลูซ่าครับ ก็ main deck ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวไปดู combo นะ เพราะว่าที่ลองเล่นดูครับ มันไม่มีใครยอมให้แบบเรา run combo เลยครับก็จะรีบไปไหนกันก็ไม่รู้นะ พอลงมอนปุ๊บ พอเราจะเริ่ม run ปุ๊บฝั่งข้ามก็จะออกเลยค่ะ แต่มันจะมีตาที่ได้สู้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปแบบพาเล่นแบบเบื้องต้นใช่ไหมถ้าเกิดไม่ดู combo ก่อนครับอาจจะงงได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวตาเนี้ยจะเล่นในโซโล่ให้ดูก่อนแล้วกัน จะ run combo ให้ดูสัก 2-3 combo แล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู combo เลย อันนี้ก็จะเป็น combo แรกนะครับ combo แรกจะเริ่มจากตัวดอกไม้นะ ตัวแรกครับเป็น one card combo นะ ตรงนี้ขั้นแรกครับเราก็ลงเป็นดอกไม้ครับ เอฟเฟกเลย สั่ง tribute ตัวเอง special ออกเป็นยูเบลนะ แล้วก็เอฟเฟกของยูเบลครับ เมื่อ special สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาพวกการ์ดที่ติดชื่อแก๊งมานะครับ จะมาเซตหรือจะเอาขึ้นมือเลย ตรงนี้ก็เป็น Nightmare Pain ครับ เลือกเซตลงไปเลยนะ แล้วก็เปิดใช้เลย แล้วก็กดเอฟเฟกของ Nightmare Pain ครับ ในช่วง main phase สามารถสั่งทำลาย monster ธาตุมืด1ตัวที่อยู่บนมือหรือบนที่หงายหน้าบนสนามอะทำลายเสร็จปุ๊บ search ยูเบลหรือการ์ด1ใบที่ติดชื่อมันอยู่ในเทคได้ ตรงนี้เราก็ใช้เฟกเลย Nightmare Pain ครับ ระเบิดยูเบลทิ้งไปเลย แล้วก็ search เป็นไอตัวนี้ขึ้นมาครับมัมมี่ แล้วก็เฟกยูเบลครับ เมื่อถูกทำลายจะได้ special เพื่อนมัน1ตัว สเปรย์เป็นยูเบล สเปรย์เสร็จปุ๊บก็เอฟเฟกของมัมมี่ครับ ถ้าเกิด control มอนมาครับสั่งสเปรย์ได้ สเปรย์เลย แล้วก็สั่งทำลายการ์ดหนึ่งใบครับทำลายยูเบลทิ้งไปเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกยูเบลครับ ถ้าเกิดถูกทำลายจะสามารถสเปรย์ร่าง2ออกมาได้ สเปรย์ร่าง2เลย เสร็จแล้วเราก็ลิงก์ครับเป็นยามานะ เป็นยามาครับ เอฟเฟกยามาก็จะ search ตัวนี้ก็ติด missing นะ เพราะพวกนี้เป็นการ์ดเก่าครับ ยามา search เลย search เป็นหมาแดงครับ แล้วก็ตรงนี้เราไปต่อครับ เอฟเฟกของ ตัว ฟิวชั่นครับ ต่างยัดนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องวนคู่นี้ ออกมาใช้บ่อยๆครับ เราก็ยัด2คนนี้เข้าไปเลย ออกเป็นตัวฟิวชั่นครับ ตรงนี้ เราจะมี negate effect มอนทีนึงแหละครับ จะไม่โดนนิบิรุแต่ว่าที่เล่นมาเมื่อกี้ไม่ได้นับนะ อาจจะโดนก็ได้ แต่ว่าช่างมันตรงนี้เราจะมี negate effect มอนได้ทิ้งแล้ว เสร็จปุ๊บเอฟเฟกของมัมมี่ครับ สามารถรีมูฟการ์ดไปนี้ แล้วก็สเปรย์มอนมานที่พลัง00ได้ สเปรย์เป็นยูเบลนะ ลงมาเลย แล้วก็เอฟเฟกของหมาแดงครับ ระเบิดยูเบลทิ้งไปเลยนะ สเปรย์ แล้วก็เอฟเฟกของยูเบลเมื่อตะกี้ครับถูกทำลายนะ สเปรย์ยูเบลครับ ออกเป็นตัวเดิมเมื่อตะกี้เลย เสร็จปุ๊บเราก็ ลิงก์ครับ ลิงก์เป็นหมาแดงกับยามานะ ออกเป็นไอตัวตลกอันนี้ Abyss Actor ครับ Super Producer นะ แล้วก็เอฟเฟกหมาแดงครับ ถ้าเกิดการไม่ถูกส่งลงหลุม สามารถเอาไว้กับดักแก๊งมันมาเซตได้ ตรงนี้ก็เป็นไอ้นี่นะ Escape ครับ สั่งยิง แล้วก็เอฟเฟกของตัวตลกครับ ในช่วง main phase speed 2ครับ สามารถชี้การ์ดหงาย1ใบของเราทำลายทิ้งได้ แล้วก็ได้เฟกข้างล่างครับ ตรงนี้เราจะเอาแค่ผลทำลายเฉยๆครับ แล้วก็กดเลย ทำลายยูเบลทิ้งไปเลย ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เอฟเฟกของมันจะขึ้น chain นะ เราก็ chain เป็นยามาครับ ยามาจะชุบใช่แล้วก็ยูเบลจะสเปรย์ ตรงนี้ก็เลือกเอาก็ได้นะว่าจะเอาไหนก่อน ก็อันนี้เป็นยูเบล chain 1ก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยนี่ chain 2รีโซครับ ชุบเลย ตัวนี้ชุบเป็นหมาแดงครับ เพราะเดี๋ยวหมาแดงจะยิงไอ้นี่นะ ทำลายเลย แล้วก็ยูเบลครับ แปลงร่างไปร่าง2เอฟเฟกต์กับดักครับ ถูกทำลาย สเปรย์ เป็นตัวชยามานะ แล้วก็ลิงก์เลย ลิงก์เป็นชยามะคู่กับไอตัวซูเปอร์โปรดิวเซอร์ครับ ออกเป็นเลด แล้วก็เอฟเฟกของไอตัวชยามาครับ ทำลายการ์ด1ใบก็ทำลายเป็นไอตัวยูเบลไปเลย เดี๋ยวลาก3จะได้ออกมานะ ขึ้นไปเลย แล้วก็เอฟเฟกตัวนี้ลาก2ครับ สเปรย์ลาก3ออกมา แล้วเราก็เอ็กซิต่อครับเป็นไอ้นี่เลย DDD นะ ทีก็จะเรียบร้อยครับ มันเป็นบอร์ดที่มาจาก one card combo นะ ตรงนี้เราจะมีเป็นถ้าฝั่งคาบลิงบอลใช่ป่ะ เราก็จะมีเป็นโซฟเลยครับ สั่งรวบได้ รวบออกเป็น Little Knight ครับ แล้วก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามจะ special มอนอ่ะ เราก็มี DDD ถอดไส้2ทีครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเขาใช้เอฟเฟกต์มอนครับ เราก็มียูเบล negate ได้ แล้วก็เอฟเฟกของ Nightmare Play ครับ ถ้าเขาจะตี มันจะบังคับตีใส่พวกยูเบลครับ แล้วว่า damage ที่เกิดกับเราครับ ก็จะเกิดที่เขานะ ก็จะขึ้นแบบ2เด้งเลย ก็ combo แรกก็จะประมาณนี้ครับผม one card combo จากตัวดอกไม้นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู combo ที่2ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ที่2นะครับ จะเป็น combo ที่เริ่มต้นด้วยตัวดอกไม้เหมือนเมื่อกี้นะ แต่ว่าปลายทางมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ก็แล้วแต่ใช้นะ แล้วแต่กรณีเลย ตรงนี้ขั้นแรกครับ มีดอกไม้นะ ลงดอกไม้เลย เอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับ สั่งทีวิวออก สเปรย์เป็นยูเบล แล้วก็เอฟเฟกต์ยูเบลครับ เมื่อลงนะก็จะเอาเป็นไอ้นี่ขึ้นมา Nightmare Pain ครับ เอามาเซตเลย เซตเสร็จปุ๊บก็เปิดใช้ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลย ระเบิดยูเบลทิ้งครับ แล้วก็ search เป็นมัมมี่ขึ้นมือ ทีนี้เอฟเฟกต์ของยูเบลครับ ถูกทำลายก็จะได้ special ยูเบลอีกตัวออกมา ล้างต้นนะ เสร็จปุ๊บเอฟเฟกต์ของมัมมี่ครับ control มันมาครับ สเปรย์ได้ สเปรย์เสร็จปุ๊บสั่งระเบิดยูเบลเลย ยูเบลก็จะสเปรย์ร่าง2ออกมา สเปรย์เสร็จปุ๊บเราก็ลิงก์ต่อครับเป็นคอชิป ท่านี้จะเป็นคอชิปนะ เพราะเมื่อกี้ไม่มีคอชิปใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็ติด missing นะ เพราะเป็นการ์ดเก่าครับ ไม่เป็นไรไม่สำคัญอยู่แล้ว ตรงนี้เราสั่งฟิวชั่นต่อเลย ยัดคู่นี้เข้าไปเหมือนเดิมนะ เพราะเดี๋ยวเราจะวนมาใช้ใหม่ ฟิวชั่นครับ ลงช่องที่ชี้อยู่เลย แล้วก็เอฟเฟกของคอชิป จะได้ชุบ1ตัวครับ ชุบเป็นดอกไม้ขึ้นมา เสร็จปุ๊บเราลิงก์ต่อครับเป็นยามานะ คู่นี้เลย เอาเป็นยามะ เอฟเฟกต์ยามาครับก็ search เป็นหมาแดงขึ้นมือ เสร็จปุ๊บเราก็ลิงก์ต่อครับเป็นอาพูลูซ่านะ ตรงนี้เอาแค่2ไส้ก็พอ พอเราได้เริ่มก่อนใช่ไหมถ้าเป็นเริ่มก่อนเงี้ยตั้งแค่นี้ negate ก็พอละ เสร็จปุ๊บเอฟเฟกของมัมมี่ในหลุมครับรีมูฟมันชุบมอนมัน1ตัวที่พลัง0-0ได้ ชุบเป็นยูเบลขึ้นมาเลย แล้วก็เอฟเฟกหมาแดงครับ สั่งระเบิดยูเบลทิ้งเลย จะเหมือนเมื่อตะกี้นะเอฟเฟกมันไม่ once per turn ครับเอฟเฟกของยูเบลถูกทำลายจะได้ special 1ตัว ก็ special ยูเบลที่เรายัดไปเมื่อตะกี้เข้าไปเลย เสร็จปุ๊บก็ ลิงก์ต่อครับเป็นตัวโซฟเลตครับ ทีนี้เราจะได้เป็นลิตเติ้ลไนท์ turn ฝั่งข้ามเก่งๆไงนะตัวนี้ แล้วก็เฟกหมาแดงครับตกหลุมจะได้เอาเวทกับดักแก๊งมาเซตได้ ก็เอาเป็นไอ้นี่แหละใบยิงนะ Escape บางคนเขาก็ใส่เป็นไอ้นี่กันใช่ไหมล่ะใส่เป็นใบชุบนะแต่ว่าส่วนตัวชอบใบยิงมากกว่า แล้วก็สั่งฟิวชั่นต่อเลย เพราะมันฟิวชั่นมันไม่ once per turn นะเราใส่มา2ตัวครับก็เล่นไปเลยตัวนี้ก็คู่นี้ไปเลยนะไม่ต้องอะไรมากมาย อ่ะทีนี้บอร์ดจบก็จะแค่นี้ครับผมเริ่มจากการเข้าไปเดียวเป็นดอกไม้ใช่ไหมล่ะก็จะมีเป็นอาพูลูซ่าครับ2 negate แล้วก็ยูเบลสั่ง negate มอนได้อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นโซฟเลตครับถ้าฝั่งข้ามลงมอนก็กดเทคโซฟเลตใช่สั่งรวบมอนฝั่งข้ามแล้วก็เป็นลิตเติ้ลไนท์ได้อะไรแบบนี้โดยที่แบบเสียมือแค่ใบเดียวนะอันนี้เป็น combo ดอกไม้ที่2ครับก็เดี๋ยวไปดู combo ที่3ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ที่3นะครับเมื่อกี้เริ่มจากดอกไม้ใช่ไหมครับตอนนี้เราจะเริ่มจาก field บ้างครับ field เป็น one card combo เหมือนกันนะตัวนี้เดี๋ยวเริ่มเลยครับปัก field เลย เอฟเฟกต์ field ก็จะ search นะ search เป็นดอกไม้ครับ ขึ้นมือ แล้วก็ลงดอกไม้ไปเลย เอฟเฟกต์ดอกไม้ครับสั่ง tribute ตัวเอง special ยูเบลออกมา ทีนี้เอฟเฟกต์ของยูเบลครับเมื่อ summon นะก็จะเอาเป็น Nightmare Thorn ครับเอามาแปะเอามาเซต เซตปุ๊บกดใช้เลย แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัว Nightmare Pain ครับ สั่งระเบิดยูเบลทิ้งไปเลย แล้วก็ search เป็นมัมมี่ขึ้นมือ แล้วก็เรเชนนะครับเอฟเฟกต์ของฟิลใช่ฟิลบอกว่าถ้าเกิดมอนยูเบลออกจากสนามครับเราจะสามารถสั่ง special ยูเบลที่ดาวเท่ากับตัวเมื่อกี้ครับบวกลบ1นะออกมาจาก deck เลยแล้วก็ เรเชครับอะไรก็ได้นะเหมือนกัน รีโซครับ ตอนนี้ยูเบลครับก็ special ยูเบลออกมา แล้วก็เอฟเฟกต์ฟิลเลยเอาเป็นลาก2นะมัน11ดาว เอาขึ้นมือครับขึ้นมือเสร็จปุ๊บสั่ง special ได้ ลงไปเลย ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะ ลิงก์ครับเป็นคอชีฟนะ ตรงนี้พอคอชิปลงปุ๊บ ก็ติด missing นะเพราะเป็นการ์ดเก่าครับ ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวค่อยเล่นทีหลังก็ได้ ตรงนี้เราไปต่อครับ สั่งฟิวชั่นเลยเป็น Phantom of Yubel ก็เอาคู่นี้เข้าไปนะเหมือนเดิม เพราะเดี๋ยวจะวนใช้เรื่อยๆฟิวชั่นมาเลย แล้วก็เอฟเฟกของคอชิปครับ เห็นคนฟิวชั่นลงช่องที่มันชี้นะ สเปรย์หนึ่งตัวครับ สเปรย์เป็นดอกไม้ แล้วก็เอฟเฟกของมัมมี่ครับ control มอนมาครับ สั่งสเปรย์ได้ ไม่ต้องทำอะไรใครนะครับตรงนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ ลิงก์ต่อครับเป็นยามะ เอฟเฟกยามะครับ ตรงนี้ปกติครับยามะจะต้อง search หมาแดงนะ แต่ว่ามือนี้เราจั่วมาแล้วใช่ปะก็ search เป็นตัวอื่นกันก็ได้ แต่ว่าไม่อยู่ใน combo นะ ก็ search เป็นหมาฟ้าขึ้นมา ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราจะลิงก์ครับเป็นอาโพลูซ่านะ ตัวนี้เราจะเอา3ตัวเลย ออกเป็นอาโพลูซ่าพลัง 2004แล้วก็เอฟเฟกของมัมมี่ครับ รีบูมันชุบยูเบลได้ ไม่ใช่สิ ชุบมอนพลัง00ครับ ก็ชุบเป็นยูเบลขึ้นมา แล้วก็หมาแดงที่เสริมมาเมื่อกี้ครับ สั่งจิ้มยูเบลไปเลย สเปรย์ครับ แล้วก็เอฟเฟกของยูเบลนะ ถูกทำลายจะได้สเปรย์เพื่อนมา1ตัวมา ก็เป็นร่างต้นที่เรายัดไปเมื่อกี้ เสร็จปุ๊บเราก็ไอ้นี่ต่อเลย ลิงก์ครับเป็นโซฟเลตนะ เสร็จปุ๊บเอฟเฟกของม้าแดงครับ ตกหลุมจะได้เอาเวทกับดักแก๊งมาเซตได้ ก็เอาเป็น Escape เซตเลย พอเซตเสร็จปุ๊บ เราก็สั่งฟิวชั่นต่อครับเป็นยูเบลเบอร์2นะ ก็เอา2คนนี้ยัดไปเลย เอาไปเลย ทีนี้ combo ส่วนนี้ก็จะจบละเป็น one card combo นะ เราก็จะมีเป็นอาโพซ่าใช่ไหมในเกรด3ครั้งครับ แล้วก็เป็นโซฟเลตถ้าฝั่งข้ามมีมอนเราก็สั่งรวมได้ครับ เป็นลิตเติ้ลไนท์นะ ก็จะขัดได้2ทีเลย แล้วก็มีเป็นยูเบลครับ ช่วยในเกรดเฟกมอนได้ทีหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ครับ ก่อนที่เราจะรวบใช่ถ้าฝั่งข้ามจะเล่นอะไรครับ เราใช้เป็นไอเอสเคครับ สั่งระเบิดไอโซฟเลตทิ้งไปเลยนะ พอถูกทำลายปุ๊บ เราใช้เป็นยามาใช่รีบูฟชุบโซฟเลตมาแล้วเดี๋ยวค่อยสั่งลิงก์ตรงนี้ก็น่าจะพอได้อยู่ ก็ combo เบื้องต้นคร่าวๆครับ มันก็จะประมาณนี้นะ ก็อย่างที่บอกครับ ตอนเล่นนะครับ มันแทบไม่ได้ run อะไรเลยนะ ก็ถ้าเกิดเอา gameplay ให้ดูคิดว่าน่าจะงงกันครับ ก็เลยแบบเดี๋ยวมาลองทำ combo ให้ดูแบบใน ไอโซโล่แล้วกันจะได้เห็นภาพชัดๆนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ยูเบลนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ